ฤาษีดัดตนเป็นวิธีการบริหารร่างกายที่เป็นภูมิปัญญาของไทย ซึ่งมีที่มาไม่ชัดเจนค่ะ แต่พบหลักฐานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ว่ามีรูปปั้นดินเหนียวทำท่าฤาษีดัดตนนะคะ อยู่ที่วัดโพ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จประเทศอินเดียค่ะ แล้วก็เห็นท่าทางของฤาษีที่คล้ายกับที่วัดโพจึงมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการบำเพ็ญเพียรแล้วเกิดอาการเจ็บป่วย จึงมีท่าดัดตนเพื่อแก้อาการต่างๆ และมีการสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันค่ะ คลินิกอายุรเวชแพทย์แผนไทยประยุกต์ สถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้นำมาใช้รักษาให้คำแนะนำแก่ผู้รับบริการ เพื่อป้องกันและสร้างเสริมสุขภาพค่ะ ทั้งนี้นะคะ เป็นองค์ความรู้ในการดูแลตนเองเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ และโดยเฉพาะผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ การบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตน เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามท่าทางที่กำหนด แล้วนิ่งอยู่ในท่านั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 5-10 วินาที ซึ่งถือเป็นการบริหารร่างกายประเภท Static Stretching โดยบริหารทีละส่วนหรือหลายส่วนพร้อมกัน ซึ่งในตำราจะมีทั้งหมด 80 ท่าด้วยกัน ประกอบไปด้วยท่ายืน ท่านั่ง และท่านอน แต่ละท่าจะแตกต่างตามสรรพคุณที่บอกไว้ในชื่อท่าผู้ฝึกฝนสามารถเลือกให้เข้ากับอาการหรือปัญหาของตนเองได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเริ่มบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตน จะต้องทำร่างกายของตนเองให้พร้อมก่อนค่ะ โดย 1. สำรวจความเจ็บป่วยของตนเอง 2. นอนพักผ่อนให้เพียงพอ 3. ควรรับประทานอาหารก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย 60 นาที 4. รับประทานยาตามโรคประจำตัวที่เป็นให้ครบถ้วน 5. แต่งกายให้เหมาะสมกับการเคลื่อนไหว หลังจากสำรวจความพร้อมของตนเองแล้ว ก็สามารถเริ่มการบริหารร่างกายได้เลยค่ะ ท่าดำรงกายอายุยืน ท่าเตรียม ยืนตัวตรง แขนแนบอยู่ข้างลำตัว จากนั้นแยกขาให้เท้าทั้งสองอยู่แนวเดียวกับหัวไหล่ แบะปลายเท้าออกไปด้านข้างให้ได้มากที่สุด กำมือทั้งสองข้างไว้บริเวณหน้าอก โดยให้มือข้างหนึ่งอยู่สูงกว่ามืออีกข้างหนึ่ง ค่อยๆย่อเข่าลงพอประมาณ หลังตรง หน้ามองตรง นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หายใจเข้าออกปกติ แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปสู่ท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ประโยชน์ของท่านี้ช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อหลัง สะโพก ขา เข่า เท้า ข้อเท้าแข็งแรง ข้อควรระวัง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า เช่น ข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าติด หรือผ่าตัดข้อเข่ามา ควรระมัดระวังในการฝึก โดยเฉพาะการย่อเข่า ต้องค่อยๆย่อเท่าที่จะทำได้ ไม่จำเป็นต้องย่อต่ำลงมาก ท่าแก้ลมข้อมือ ท่าเตรียม นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบไปด้านหลัง วางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า จากนั้นพนมมือให้ปลายนิ้วอยู่ระดับคาง บิดลำตัวพร้อมกับหันหน้าไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางซ้ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมออกแรงดันที่ข้อมือ และดัดปลายนิ้วมือไปทางข้างซ้าย นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หายใจเข้าออกปกติ แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับข้างซ้ำ 3-5 รอบ ประโยชน์ของท่านี้ ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อหลัง บ่า หัวไหล่ แขน ข้อมือ และนิ้วมือ ท่าแก้ปวดท้อง แก้สะบักจม ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ วางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า จากนั้นงอข้อศอกให้แขนและฝ่ามืออยู่ด้านหน้าในแนวดิ่ง ค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้นจนข้อศอกอยู่ระดับเดียวกับบ่า กระดกข้อมือเล็กน้อย ค่อยๆแบะไหล่โดยเหวี่ยงแขนและข้อศอกไปทางด้านข้างและด้านหลัง พร้อมกับยกแขนและกางข้อศอกออกเป็นมุมป้าน ฝ่ามืออยู่เหนือศีรษะ แอนอกแบะไหล่ให้มากที่สุดพร้อมกับเชิดหน้าและกระดกข้อมือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หายใจเข้าออกปกติ แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ประโยชน์ของท่านี้ แก้ปวดท้อง แก้สะบักจม ช่วยทำให้กล้ามเนื้อบ่า หน้าอก สะบัก แขน มือ แข็งแรง ท่าแก้เกียรติ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ วางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า จากนั้นยกมือทั้งสองข้างประสานกันและกำมือไว้ที่ระดับหน้าอก ค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปด้านหน้า พร้อมกับดัดฝ่ามือให้หันออกมาทางด้านนอกจนแขนตรง ค่อยๆหันหน้าบิดลำตัวพร้อมกับแขนไปทางขวาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่อยๆเหยียดแขนยื่นไปอีกด้วยการยืดลำตัว นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปทางด้านหน้า ลดมือลงประสานกันไว้ที่หน้าอก จากนั้นทำซ้ำแต่ไปทางด้านซ้าย ค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปทางด้านหน้า พร้อมกับดัดฝ่ามือให้หันออกมาทางด้านนอกจนแขนตรง หันหน้าบิดลำตัวไปทางซ้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่อยๆเหยียดแขนยื่นไปอีกด้วยการยืดลำตัวนิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับมาทางด้านหน้า ลดมือลงประสานกันไว้ที่หน้าอก สุดท้ายทำซ้ำแต่เหยียดขึ้นด้านบน ค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปทางด้านหน้าพร้อมกับดัดฝ่ามือให้หันออกมาทางด้านนอกจนแขนตรง ค่อยๆยกแขนที่เหยียดขึ้นด้านบนจนแขนตึง เหยียดแขนขึ้นไปอีกด้วยการยืดลำตัว นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หายใจเข้าออกปกติ แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ประโยชน์ ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและข้อต่อบริเวณบ่า สะบัก หัวไหล่ แขน หลัง และหน้าท้อง ท่าแก้กล่อน ท่าเตรียม โดยการนั่งเหยียดขาทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า มือทั้งสองข้างวางไว้ที่หน้าขา จากนั้นค่อยๆโน้มตัวพร้อมบีบนวดขาทั้งสองข้างจนถึงข้อเท้า กระดกข้อเท้าขึ้น เลื่อนมือทั้งสองข้างไปจับปลายฝ่าเท้าหรือเท่าที่ทำได้ ค่อยๆเชิดหน้าขึ้น นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หายใจเข้าออกปกติ แล้วค่อยๆคลายกลับสู่ท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ประโยชน์ ท่านี้ช่วยแก้อาการปวดหลัง ขา และสะโพก ประโยชน์ของการบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตนนะคะ 1. ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกาย 2. ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก ส่วนใหญ่จะมีสรรพคุณตรงกับชื่อท่า เช่น ท่าแก้ปวดท้องแก้สะบักจม จะช่วยแก้อาการปวดท้องเกร็งท้อง และช่วยแก้อาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อสะบักค่ะ 3. ช่วยเพิ่มเรื่องสมาธิ เช่น การจดจำท่าทาง หรือการจดจ่อบริเวณกล้ามเนื้อที่มีการหดหรือคลาย สำหรับข้อควรระวังในผู้สูงวัยที่ต้องการบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตนนะคะ 1. ต้องระมัดระวังในผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อเช่น ข้อเข่าเสื่อม กระดูกคอเสื่อม ข้อต่อเคลื่อนนะคะ จะต้องเลือกท่าที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำด้วยความระมัดระวังค่ะ 2. ผู้ที่มีปัญหาด้านการทรงตัว มีอาการวิงเวียนหรืออ่อนเพลีย ให้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะการทำท่าในท่ายืน 3. ผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ เช่น โรคความดันโลหิตสูง ที่มีอาการวิงเวียนนะคะ หรือผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียค่ะ 4. ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อช้าๆ อย่าออกแรงยืดเหยียดในลักษณะกระตุกหรือว่ากระชากนะคะ 5. ในลักษณะที่ยืดค้างไว้เนี่ยไม่ควรกลั้นหายใจนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดและเป็นลมได้ค่ะ การทำท่ากายบริหารแบบฤาษีดัดตนนี้นะคะ จะให้ได้ผลต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอทุกวันค่ะ เช้าและเย็นนะคะ โดยแต่ละท่าควรทำซ้ำ 3-5 รอบ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้คลายตัวได้ดีค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านการทรงตัวนะคะ ควรใช้ไม้พลอง หรือมีสิ่งยึดเกาะที่มั่นคงนะคะสำหรับท่านที่สนใจมีกิจกรรมการสอนฤาษีดัดตนออนไลน์ทุกวันพฤหัสบดีวันละ 2 รอบนะคะ 9:30 นและบ่ายโมงครึ่งค่ะ ครั้งละ 1 ชั่วโมง สามารถเข้าร่วมได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยซักถาม อยากบอกเล่าผลการฝึกปฏิบัติ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของเรา ได้รับความรู้และเป็นประโยชน์นะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook การแพทย์แผนไทยประยุกต์ศิริราชค่ะ